สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฮบริดปลั๊กอินที่ถือว่าล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในปี 2026 กับ Toyota Prius Prime สี Solar Blue รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมภายในที่หรูหราและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฮบริดปลั๊กอินที่คุ้มค่า ขับสนุกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกกันก่อนครับ Toyota Prius Prime รุ่น 2026 สี Solar Blue ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันทีที่มองเห็น ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าใหม่แบบปิดบางส่วนเพื่อช่วยลดแรงต้านลม ไฟหน้าเลดแบบ matrix design เรียวคมพร้อมไฟ daylight รูปตัว C ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นกันชนหน้าปรับใหม่พร้อมช่องระบายอากาศแบบแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่สีทูโทนเงางามเส้นสายด้านข้างคมชัดไล่ระดับไปจนถึงด้านหลังที่ติดตั้งสปอยเลอร์และไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหราในเวลาเดียวกัน สี Solar Blue ที่ใช้กับรุ่นนี้ยังเป็นสีเมทัลลิกที่เล่นกับแสงได้สวยงาม ยิ่งมองยิ่งโดดเด่น เปิดประตูเข้ามาดูภายในกันบ้างครับ ภายในของ Prius Prime 2026 ออกแบบใหม่หมดเน้นความหรูหราแต่เรียบง่ายคอนโซลกลางแบบลอยตัวพร้อมจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางอัจฉริยะและระบบเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟน แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ตัดเย็บแบบพรีเมียมปรับไฟฟ้าคู่หน้า และมีระบบระบายอากาศกับระบบอุ่นเบาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ที่กระจายลมได้ทั่วถึง พื้นที่ด้านหลังนั่งสบายมากขึ้น เบาะพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ การเก็บเสียงทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ต่อไปมาดูเรื่องสมรรถนะกันครับ Toyota Prius Prime 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ทำกำลังรวมได้ประมาณ 220 แรงม้าระบบขับเคลื่อนล้อหน้าการตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วขึ้นเพราะมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมแรงบิดทันที อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในประมาณ 6.8 วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถไฮบริดปลั๊กอิน ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้นุ่มแต่มั่นคง เกาะถนนดีแม้ในความเร็วสูงระบบเบรกมีการชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่เมื่อแตะเบรก ช่วยให้วิ่งด้วยโหมด EV ได้นานขึ้นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ให้ระยะทางขับไฟฟ้าล้วนได้มากกว่า 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม และยังรองรับการชาร์จเร็วทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยก็อัดแน่นมาครับ Prius Prime 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาเรียกได้ว่าขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล มาดูเรื่องราคากันบ้างครับ Toyota Prius Prime 2026 สี Solar Blue เปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาประมาณ 34,500 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.25 ล้านบาทเมื่อคำนวณเป็นเงินไทย ยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าจดทะเบียน สำหรับคนที่อยากได้เทคโนโลยีล่าสุด ดีไซน์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังขับสนุก บอกเลยว่าราคานี้ถือว่าคุ้มมาก สรุปโดยรวม Toyota Prius Prime 2026 สี Solar Blue เป็นรถที่ผสมผสานความล้ำสมัยเข้ากับความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว ภายนอกสวยเฉียบภายในพรีเมียมเทคโนโลยีจัดเต็มสมรรถนะเหนือความคาดหมาย และราคาที่จับต้องได้ ถ้าใครกำลังมองหารถไฮบริดปลั๊กอินที่ไม่ซ้ำใครและตอบโจทย์การใช้งานจริง รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดคันหนึ่งในปีนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฮบริดปลั๊กอินที่ถือว่าล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในปี 2026 กับ Toyota Prius Prime สี Solar Blue รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมภายในที่หรูหราและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฮบริดปลั๊กอินที่คุ้มค่า ขับสนุกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกกันก่อนครับ Toyota Prius Prime รุ่น 2026 สี Solar Blue ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันทีที่มองเห็น ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าใหม่แบบปิดบางส่วนเพื่อ